บอกเลยว่าเหตุบ้านการเมืองตอนนี้เนี่ยมันร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะและเชื่อว่านับจากนี้นะเราจะได้เห็นปฏิกิริยาหรือว่าความคิดความเห็นจากคนในทุกวงการเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงคนวงการบันเทิงด้วยพี่แจ๊คนะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะสดสดร้อนๆกันไปเลยค่ะเมื่อสายของวันนี้พี่ปู
อืม
พงษ์สิทธิ์ออกมาอัดคลิประบายความอัดอั้นตันใจ
อืม
ฝากข้อความไปถึงท่านนายกท่านรองนายกและท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศไปฟังเสียงพี่ปูกันหน่อยค่ะ
อืม
ท่านทำให้ประชาชนชาวไทยประเทศไทยอับอายเสียเกียรตินี่ขนาดประเทศเพื่อนบ้านแต่เราประเทศเล็กๆยังเขายงเราได้ขนาดนี้ประชาชนไม่มีความสุขโดยเฉพาะท่านทีมงานของท่านนายกประสบการณ์สูงความรู้เยอะเรียนมากแก่แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรที่จะแก้ปัญหาให้ชาติประชาชนไม่เหลือเลือดในตัวแล้วถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ออกไปซะให้คนอื่นเขาเข้ามาทำแทนด้วยความเคารพครับ
โอ้โฮ
นี่ไงพี่แจ๊ค
เข้มข้นมากยกมือไหว้เลย
เออ แต่แกก็พูดนิ่งๆนะพูดแบบว่าเออไประบายความในใจแบบนิ่งๆเรียบๆที่สำคัญช็อตสุดท้าย
โอ้โฮ เออ ค่ะ
ยกมือไหว้ท่วมหัวละครับท่านคร
ขัอพูดตามพี่ปู
บ เออ
ออกไปเถอะ
โอ้ นะคะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงกับยกมือท่วมหัวเลยคุณผู้ชมแคปชั่นก็บอกว่าด้วยความเคารพครับท่านนายกรัฐมนตรีมาแบบสุภาพนิ่งๆเสียงเรียบๆแต่แต่ละคำเนี่ยมันบาดลึกบาดใจจริงๆถึงก็บอกว่าวันนี้ตื่นเช้าเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับมันอึดอัดหัวจิตหัวใจตอนนี้คนไทยน่ะอับอายมากปัญหารุมเร้าจนพี่ปูเนี่ยพูดว่าตอนนี้คนไทยเลือดหมดตัวแล้วจริงๆหากแก้ปัญหาให้ไม่ได้ก็อยากให้ออกไป
โอ๊ยตาย ๆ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 อืม อืม อืม
เพื่อเปิดท้ายคนอื่นเนี่ยที่ได้ทำได้เนี่ยเขามาแก้ปัญหาแทน
อืม
ลงท้ายอีกรอบนึงด้วยความเคารพครับนี่บอกแบบนี้นะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะอัปเดตนิดนึงก็แล้วกันนะคะเอ่อภาพเนี้ยคลิปเนี้ยกลายเป็นกระแสไวรัลผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแชร์ไปเกือบ
ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม
สามหมื่น คุณผู้ชมค่ะยอดไลค์เนี่ยก็ปาไป
โอ้โฮเร็วมากอืม
สามหมื่น เหมือนกันท่าทางจะ
อืม
น่าจะถึงแสน
ค่ะ นะคะ
โห หกหมื่น แล้ว
หกหมื่น แล้ว
ทีมงานบอก หกหมื่น แล้ว
โอ้โฮ
เออ
นะ มันก็เป็น viral นะคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ก็ใจเราอะอยากให้มันสงบกันทั้งหมดทั้งมวลแหละ
อืม หลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันแบบว่า
เออ แต่ว่า
สนั่นมาก
ถ้าอะไรที่มันเกินเลยจริง ๆ นะคะ มันไม่ไหวจริง
อืม
ๆ ก็อย่างที่บอกไปเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเคารพนะคะ
ค่ะ
เคารพทุกเรื่องราวเลย
อืม
ก็ท้ายที่สุดแล้วอยากให้สงบ แล้วก็ปากท้องเราจะได้อยู่ดีกินดีอะนะคะ
จ้า
ไม่เดือดร้อนกันค่ะ